เราจะใส่เบ็ดยังไงนะครับ หมายยังไงให้ได้ปลาดีที่สุดนะครับ สวัสดีครับผมเฉลียวคนบ้านนอก วันนี้ก็นะครับ เดินสามขานะครับ มา สอนน้องๆมือใหม่เนาะที่ชอบใส่เบ็ดตามทุ่งนานะครับ เราจะใส่เบ็ดยังไงนะครับ หมายยังไงให้ได้ปลาดีที่สุดนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับแถวบ้าน FC ด้วยเนาะว่าปลาเยอะหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าปลาเยอะทำตามผมนะครับ ได้แน่นอนนะครับ อ่ะวันนี้ผมจะมาบอกวิธีใส่เนาะใส่เบ็ด เราจะเลือกหมายยังไงนะครับ FC ครับ ตรงนี้นะครับ ผมเคยใส่เบ็ดและลงคลิป หลายคลิปเหมือนกันเนาะแถวนี้นะครับ แต่ปีนี้นะครับ ไม่มีน้ำ FC เนี่ยครับ น้ำไม่มีนะครับ ไม่รู้ว่าแถวบ้าน FC นะครับ มี น้ำเยอะหรือเปล่าเนาะแต่บ้านผมปีนี้ยังไม่มีน้ำแล้วก็ไม่มีปลาไม่มีที่จะใส่เบ็ดนะครับ เพราะว่า ฝนตกไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยมาทำคลิป สอนน้องๆมือใหม่นะครับ FC นะครับ ถ้าจะใส่เบ็ดเนาะ FC มือใหม่นะครับ สมมติว่าตรงนี้นะครับ น้ำลึกฝั่งนี้น้ำลึก ฝั่งทางด้านนู้นน้ำตื้นนะครับ FC ใส่เบ็ดก็ ใส่ตรงน้ำตื้นนะครับ น้ำตื้นประมาณสัก10กว่าเซนหรือ20เซนเนาะกำลังดีนะครับ ฝั่งน้ำลึกไม่ต้องใส่นะครับเบ็ดนะครับ ถ้าเราใส่ฝั่งน้ำลึกจะไม่ค่อยได้ผลนะครับ เพราะว่าตอนกลางคืนปลามันจะขึ้นไปกิน ตรงน้ำตื้นนะครับ ตามที่ผมใส่มาเนาะน้ำตื้นจะได้ผลดีที่สุดนะครับปลาช่อนปลาดุก จะขึ้นไปหากินที่ตื้นนะครับ แต่ถ้าเป็นฝั่งน้ำลึก นะครับ ได้ผลไหม ได้เหมือนกัน แต่จะไม่ค่อยดีเหมือนกับฝั่งทางน้ำตื้นนะครับ เพราะว่าตอนกลางคืนปลาจะชอบไปหากินเหยื่อตามน้ำตื้นนะครับ FC ก็ลองดูเนาะถ้ามีปลาเยอะแถวบ้านก็ ลองทำตามที่ผมบอกนะครับ ใส่เบ็ดนะครับ อยากให้ได้ผลดีต้องน้ำตื้นนะครับ10กว่าเซนถึง20เซนกำลังดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหยื่อ นะครับเหยื่ออะไรก็แล้วแต่ที่ FC ชอบเนาะก็ ใส่ตามที่ผมบอกได้แน่นอนนะครับ น้ำลึก ไม่ต้องใส่นะครับ น้ำลึก เสียเวลาเปล่า ถึงได้ปลาก็ได้ไม่เยอะ แต่ถ้าเป็นน้ำตื้นนะครับ ปลาเข้าดีนะครับ กลางคืนปลาจะชอบหากินตามน้ำตื้นนะครับ หมายแถวนี้นะครับ มีคลิปให้ดูนะครับ นี่ครับ ที่ผมใส่เบ็ดนะครับ ตรงนี้ได้ปลาช่อนใหญ่ ตรงนู้นก็ปลาดุกนะครับ ได้เยอะมากปีก่อนๆนะครับ กับหมายตรงนู้น ที่มองเห็นเนาะ ผมมาใส่เบ็ด ได้ปลาเยอะ แต่ปีนี้นะครับ ดูสิครับ ไม่มีน้ำนาข้าวแห้งหมดนะครับ ผมวันนี้ผมมาก็ตั้งใจมาทำคลิปสอนน้องๆมือใหม่นะครับ เผื่อแถวบ้าน FC เนาะมีน้ำมีปลาเยอะ ก็ลองทำตามผมดูนะครับ วันนี้ผมก็ มาแบบยากๆตั้งใจมานะครับ เดินสามขานะครับ อยากให้ FC น้องน้องๆมือใหม่เนาะรู้ นะครับ ว่าเราต้องใส่เบ็ด นะครับ หมายยังไง น้ำลึกน้ำตื้นใส่ยังไงนะครับ ผมแนะนำให้ใส่เบ็ดน้ำตื้นนะครับ จะได้ผล ดีกว่าน้ำลึกนะครับ น้ำลึกก็ได้เหมือนกันแต่จะไม่ค่อยดีนะครับ จะเสียเวลาเปล่า หมายไหนปลาเยอะ FC ลองทำตามผมดูนะครับ ได้ตัวแน่นอนนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมนะครับ มา สอนน้องๆมือใหม่เนาะ มือเก่าผมไม่สอนท่านเก่งอยู่แล้วนะครับ มาสอนมือใหม่ที่อยากใส่เบ็ดตามทุ่งนานะครับ เราจะเลือกใส่ยังไง เน้นนะครับ น้ำตื้น น้ำตื้นจะได้ผลดี น้ำลึกกลางคืนจะไม่ค่อยได้ผลนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ มาบอกน้องๆมือใหม่นะครับ ใส่เบ็ดนะครับ โอเคครับถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ผมเองก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปจริงๆเนาะ จะมีคลิปสอนส่วนมากนะครับ เพราะว่า ขายังไม่หายนะครับ เดินสามขามาตั้งปีกว่าแล้วนะครับ ขาหายดีเมื่อไหร่ FC ได้ชมคลิปจริงแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็จะมีคลิปสอนค่อนข้างบ่อยนะครับ โอเคครับได้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ